สวัสดีครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ เป็นรองเท้าตำรวจ 5 รูร้อยเชือกนะครับ เป็นรองเท้าคัทชูทรงสุภาพนะครับ นักเรียนข้าราชการพนักงานบริษัทเอกชนรัฐวิสาหกิจใส่ได้นะครับ เรามาดูงานที่เราจะจัดส่งนะครับ ว่าตัวหนังสวยเงางามนะครับ การตัดเย็บเรียบร้อยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดจุด 3 จุดนะครับ มุมบนขวามือนะครับ กดแล้วเลือกตัวเลือกบนสุดนะครับ รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop 7-Eleven นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมต่างๆ ก่อนสั่งซื้อนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าราคาพิเศษนะครับ เรามาดูพื้นนะครับว่าเย็บพื้นจริงไม่ใช่เย็บหลอกนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตอกหมุดที่ส้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ กี่ปีกี่ปีส้นไม่อ้าพื้นไม่อ้าแน่นอนนะครับ มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ